สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนจากเมืองไทยจ้ะ ตอนนี้ยายจิ๋วมาฮอดบ้านอยู่เมืองไทยแล้วเนาะ โอ้ย สภาพบ้านยายจิ๋วเบิ่งบ่ได้เลยจ้ะพี่น้องจ้า มึงสิพาหมู่เจ้าไปเบิ่งงานงานยากงานหิน หมู่เจ้าเบิ่งติล่ะ รถจอดไว้สองปีเนาะ ข่อยบ่ได้กลับมาสองปีพี่น้องจ้าเบิ่ง พุ่น ยางแบนติดดิน แต่ว่าก็ยังโชคดีอยู่อันมีเพื่อนบ้านเพิ่นมาเติมลมไว้ให้เนาะแต่ว่าล้อหลังอันที่มันแบน อาจสิ อาจสิยางรั่วหรือจั่งใดนี่ล่ะเนาะสภาพบ้านข่อยพี่น้องจ้าโอ้ยเมื่อวานมาฮอดกันอ่อน เบิดมื้อเบิดคืนพุ่นน่ะอ่อนซ้อนบ่ต้นบักกูดข่อย เบิ่งติล่ะสภาพข้างบ้านข่อยเละ เบิ่งบ่ได้เลยจ้ะพุ่น เซาเมื่อยก่อนจ้ะพุ่นพุ่นคุณสามีลุยงานข้างนอกบ้าน นี่ล่ะสภาพบ้านบ่มีคนอยู่ก็สิจั่งซี้ล่ะพี่น้องเบิ่งมอเตอร์ไซค์ห้างข่อย ลมกับลมก็อ่อนจ้ะ ขี่ไปตลาดก็บ่ทันได้ ซักผ้าเขาก็แล้วพี่น้องจ๋าเนี่ย ยังบ่ทันแล้วอยู่บางอันก็ยังอันนี้อยู่โอ้ยเบิ่งเบิ่งสภาพ ขี้ตะไคร่น้ำขึ้น เครื่องซักผ้าก็เจ๊งจ้ะโอ้ยซักมือเอาเด้อเดี๋ยวนี้ สิได้เอิ้นเอิ้นช่างมาอั่นจัดการอยู่ แต่ว่าก็ไคอยู่มันปั่นแห้งได้เบิ่งสภาพโอ้ยบ่มีคนอยู่เบิ่งกำแพงบ้านข้อยดำปื้อปื้อ นี่ขนาดว่าให้คนมาทำความสะอาดไว้ให้แล้วเดะก่อนหมู่ข่อยมานี่อาทิตย์หนึ่ง เบิ่งสภาพหน้าบ้าน เบิ่งบ่ได้เลยจ้ะ พู้น พ่อใหญ่มาถากหญ้าออก นี่ล่ะเวียกข่อยมื้อนี้ บ่ทันฟื้นดีปานใดแต่ว่าก็ต้องเฮ็ดจ้ะบ่เฮ็ดก็บ่ได้มันรก นี่บรรยากาศ อึมครึมจ้ะบ้านข่อยอยู่บ้านฉางเนาะบ้านฉาง อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองจ้ะ นี่สภาพหน้าบ้านข่อย เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะนี่ล่ะเวียกงานหนักงานยากงานใหญ่ข่อย สำหรับมื้อนี้ ไปแล้วจ้ะมีน้องเพิ่นมาซอย <laughs> เพิ่นมาซื้อมาหาเก็บขวดจ้ะ ข่อยกำลังอั่นทำความสะอาดอยู่นี่เพิ่นมาเก็บขวด ข่อยก็เลยจ้างเพิ่น เพิ่นรับอยู่เพิ่นว่าเพิ่นรับอยู่ให้เพิ่นไป เรียบร้อยแล้วจ้ะ พู้น พื้นก็ขัดก็ล้างก็ได้ส่ำนี้ล่ะมันเมื่อยเนาะมาฮอดมื้อวานนี่ก็หลับ หลับเป็นตายจ้ะตื่นขึ้นก็ ฟื้นแหน่บ่ฟื้นแหน่ยังสะลึมสะลืออยู่จ้ะแต่ว่าก็ต้องเฮ็ดเนาะ เอาเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งสิว่ายายจิ๋วเจ้ามาฮอดบ้านแล้วเจ้าเป็นจั่งใดเจ้าคือมิ่นคือมีแต่ว่าเด้หน้าตาก็บ่ทันฟื้นปานใดพี่น้องจ๋ายังนอนยังสะลึมสะลืออยู่พู้น ซอยกันเฮ็ดไปหน่อยมันก็แล้วดอกจ้ะ มีแต่ของพัง
เออ เนี่ยร้านผมอยู่ตรงข้ามโรงเรียนนะครับ
หนูไม่แน่ใจว่าหนูเคยใช้บริการพี่ไหมเหมือนจะเคย เหมือนจะเคย
เออผม
พี่น้องจ๋านี่ก็มาถอด เอาช่างเพิ่นมาถอดล้อไปซ่อม โอ้ย สภาพบ้านข่อยเบิ่งบ่ได้เลยจ้ะเบิ่งบ่ได้ ล้างบ้านก็บ่สะอาดดีปานใดดอกมันเมื่อยพี่น้องค่อยเฮ็ดไป One time เออสตาร์ทติดแล้ว <laughs> มีรถไปเที่ยวไปเลาะแล้วบัดนี้ ช่วงนี้ก็สิบ่เห็นข่อยอัปเดตอิหยังเนาะพี่น้องจ๋า YouTube ข่อย เพราะว่าอั่นบ่มีรถไปเลาะจ้ะ เวลาไปซื้อกับข้าวหมู่ข่อยก็ย่างไป ไปหากินนำร้านตามสั่งใกล้ใกล้หมู่บ้านนี่ล่ะจ้ะ ไปตลาดก็ย่างไปจ้ะ ก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายอิหยังให้เบิ่งปานใด เพราะว่ามันบ่สะดวกเนาะในการเดินทางย่างก็เมื่อยแล้วนะ เทิงสิหอบข้าวหอบของมาไว้กินไว้อยากอีก มันยังลำบากอยู่จ้ะมาใหม่ใหม่ก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่ก็จักสิสตาร์ทติดหรือบ่รถนี่บ่ส สตาร์ทบ่ติดก็สิได้เอิ้นช่างเพิ่นมาซ่อมอีกล่ะ มีแต่แนวร้างแนวพัง ตามสภาพล่ะเนาะ คนบ่อยู่บ้าน เอามาเบิ่งกันว่าสิติดบ่พี่น้องจ๋ามาลุ้นไปนำกัน เอาสตาร์ทเบิ่งว่า บ่ติด
No, not enough.
บ่ติดจ้ะพี่น้อง
Not enough.
<laughs> สงสัยบ่
We have, we may, we have to charge.
มีแบต อืม ต้องหาเพื่อนบ้านมาช่วยจ้ำแบตให้
Okay.
อืม
Two, two chunks.